เสียงอ่านหนังสือ วิถีสู่ธรรมชาติ เล่มหนึ่ง เกษตรกรรมและสำนึกใหม่ในโลกตะวันตก มาซาโนบุ ฟูกุโอกะ ผู้เขียน นวลคำจันพาผู้แปล เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ ภาคหนึ่ง อเมริกาเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์จริงหรือ บทที่สี่ ความนิยมอาหารธรรมชาติ ตอนที่สาม ลางแห่งการขาดแคลนอาหาร เมื่อผมไปต่างประเทศ ผมเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างแรกว่าวิธีทำการเกษตรของญี่ปุ่นนั้นช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ผืนดินที่ชาวนาปกป้องอยู่ก็มีค่าเหลือเกิน และวิธีการรักษาให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มาตลอดระยะเวลา สามพัน ปีช่างน่าทึ่งอะไรเช่นนี้ ไม่มีการเกษตรที่ไหนจะเอาใจใส่ดูแลดินได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีที่ไหนที่จะมีไร่ซึ่งปลูกข้าวได้ทุกๆปีพร้อมกันกับรักษาดินให้อุดมและมีธาตุอาหารมากมายได้แบบนี้อีกแล้ว พืชอาหารที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นในดินที่อุดมเช่นนี้เป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลก แต่อาหารเช่นนั้นสูญหายไปแล้ว เช่นเดียวกับความสุขของชาวนาญี่ปุ่นที่ได้หายสาบสูญไปอย่างรวดเร็ว ผมเป็นผู้หนึ่งที่เชื่อว่าเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ผมพยากรณ์ไม่เป็น ผมยังไม่เคยพูดอย่างนี้มาก่อน แต่ถ้าผมจะพยากรณ์ ผมเห็นจะต้องพูดว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวข้างหน้า สิ่งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการมองของเรา ถ้าเรายืนกรานที่จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็เรียบร้อยดีแล้ว สุดท้ายเราอาจจะไม่มีทางไปก็ได้ การยึดมั่นกับวิธีทำการเกษตรยุคใหม่ที่ใช้วิทยาศาสตร์และสิ้นเปลืองพลังงาน จะส่งผลให้ธรรมชาติถูกทำลาย ผลผลิตต่ำลงและคุณภาพอาหารก็ลดลงเรื่อยๆ สิ่งเดียวที่ผมแน่ใจก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นำเข้าอาหารมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทั้งหมดของประเทศ ดังนั้นญี่ปุ่นจะเป็นประเทศแรกที่เดือดร้อนก่อนและเดือดร้อนหนักที่สุดเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ขาดแคลนอาหาร แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าสถานการณ์นี้จะไม่มีทางแก้ไข เพราะทางแก้ไขอาจเกิดขึ้นอย่างไรก็ได้ ก้าวแรกที่ควรทำก็คือเลิกกินเนื้อ ถ้าคนญี่ปุ่นเลิกกินเนื้อและกินอาหารอย่างที่ชาวนาญี่ปุ่นเคยกินในสมัยก่อน ผมคิดว่าประเทศของเราสามารถพึ่งตัวเองได้ ถึงจะมีประชากรมากกว่านี้เป็นสองเท่าของที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ตาม เพราะการกินเนื้อเท่ากับใช้พลังงานนับเป็นแคลอรี่ได้มากกว่าการกินข้าวถึงเจ็ดเท่ากว่า หรือเราจะต้องใช้พลังงานมากกว่าความจำเป็นถึงเจ็ดเท่า ซึ่งเป็นการฟุ่มเฟือยจนเกินไป ถ้าทุกๆคนเลิกกินเนื้อและเลิกปลูกพืชอาหารสัตว์และหันกลับมากินข้าว พืชหัว ถั่วและอาหารจำพวกนี้แทน เราก็จะเห็นความแตกต่างอย่างใหญ่หลวง แต่ถ้าผู้คนยังคงกินเนื้อต่อไปเพราะรู้สึกว่าเนื้อร่อยมีแคลอรี่ที่สูงและมีคุณค่าทางโภชนาการ ภาวะขาดแคลนอาหารก็จะเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ผู้คนในเมืองใหญ่ๆของญี่ปุ่นต่างพากันเคลิบเคลิ้มไปกับคำชวนเชื่อที่ว่า ชาวญี่ปุ่นยังคงกินเนื้อน้อยกว่าชาวตะวันตกหลายเท่า จนเริ่มจะกินเนื้อมากขึ้นมากขึ้นโดยไม่ตระหนักถึงความพอประมาณของตน และขณะที่ประชาชนในประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะในซีกโลกใต้ เร่งกินเนื้อเพื่อยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของตนให้เท่าเทียมกับผู้ที่เจริญแล้ว กระบวนการนี้จะเร่งให้การขาดแคลนอาหารทั่วโลกเกิดรวดเร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นการพยายามพยากรณ์ว่าภาวะขาดแคลนอาหารจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคงเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับว่าผู้คนกินอะไร มีอาหารยืนพื้นอย่างไร ดังนั้นเราจึงไม่ต้องไปกังวลกับอนาคตให้มากมาย ปัญหามันอยู่ที่ว่ามนุษย์ตั้งใจจะเดินต่อไปบนเส้นทางไหน มนุษย์จะสนองต่อความกระหายของตนด้วยการกินทุกสิ่งที่ตนอยากกินหรือจะเลือกควบคุมอาหารการกิน อนาคตจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าบรรดาแม่บ้านในเมืองใหญ่ๆจะตัดสินใจอย่างไร ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผู้คนกินกันในทุกวันนี้และขึ้นอยู่กับวิธีทำการเกษตรที่ชาวนาปฏิบัติอยู่ อันตรายอยู่ที่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครทำอะไร สภาพต่างๆจะชะงักงันภายใน ห้าถึงสิบ ปี เอาล่ะผมเห็นว่าเราควรจะประเมินว่าสถานการณ์ภายใน ยี่สิบ ปีนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูง สถานการณ์อาหารของโลกยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่จริงๆ อเมริกาและสหประชาชาติกำลังทำการวิจัยหาสถิติทางด้านนี้มากมาย เมื่อผมได้พบประธานสภาอาหารโลกแห่งสหประชาชาติ ผมได้รับข้อมูลบึกใหญ่ทีเดียว แต่ข้อมูลเหล่านี้สามารถได้รับการตีความไปอย่างไรก็ได้ขึ้นอยู่กับทัศนคติ สถิติมักจะได้รับการตีพิมพ์และนำไปใช้ในการวางแผนสำหรับอนาคต แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติของประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับทัศนคติของประชาชนอย่างเดียว วิกฤตการณ์อาหารจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อผู้คนไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำสอนในศาสนาคริสต์ที่ว่า มนุษย์ไม่ได้กินแต่เพียงข้าวหรือขนมปังอย่างเดียว ถ้าทุกวันนี้มนุษย์ยังไม่รื้อฟื้นความหมายที่แท้จริงของคำกล่าวนี้ มนุษย์ก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงนรกแห่งภาวะขาดแคลนอาหารได้ ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง